ราคาเจ้าของซื้อมือสองมานะครับ แจ้งมาว่า สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ส่วนราคามีดใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ประมาณ หก หรือว่า เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็มีดเล่มนี้ผมยืมมารีวิวนะครับ นี่คือ KRM Performance บางคนเรียกว่า เค อาร์ เอ็ม พี นะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่น Nice Guy น่าจะปี สองพันสิบเก้า นะครับ ขึ้นมา ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นปัจจุบันอยู่หรือเปล่า แต่คิดว่าดูดีไซน์แล้วน่าจะใช่นะครับ ซองหรือว่าปลอกมีดเนี่ยทำด้วย Kydex สีดำ ซึ่งตัวนี้ไม่ได้มีตัว belt attachment หรือว่าอย่างอื่นมานะครับ เจ้าของเขาน่าจะส่งมาแค่นี้ จริงๆอาจจะมีมาด้วยนะครับ ตัวซองก็เป็นซองวัสดุสังเคราะห์ ซึ่งทนต่อการบาดตำ แล้วก็ทนต่อการบิดตัว เมื่อโดนความร้อนเกิน เจ็ดสิบ องศาจะอ่อนตัว และเมื่อเย็นลงก็จะแข็งนะครับ เค อาร์ เอ็ม ก็ผลิตด้วยวัสดุนำเข้า ยึดด้วย rivet หรือว่า eyelet นะครับ ไว้ทั้งหมดเลยซองก็เป็นวัสดุชิ้นเดียวกันนะครับ สีดำหรือว่าสีอะไรก็แล้วแต่ที่จะผลิตออกแบบมานะครับ ซองหุ้มตัวด้ามประมาณ หนึ่งในสาม ของความยาวด้าม แล้วการดึงมีดออกจากซองนะครับ ก็คือจับมีดลักษณะนี้ ใช้มืออีกข้างหนึ่งประคอง อย่าไปขวางตรงนี้นะครับ จับอย่างนี้นะ เราใช้นิ้วโป้งดันตั้มแรมนะครับ ซองจะอ้าออกแบบนี้ แล้วดึงมีดออกมา ผมได้รับการติดต่อนะครับ แล้วก็เจ้าของมีดเนี่ยคือคุณ ซี พี นะครับ ซี พี ก็คือเป็นชื่อ code name ชื่อย่อแล้วกันนะครับ ก็เป็นเจ้าของมีดเล่มนี้นะครับ พี่เขาบอกว่าซื้อมือสองมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นมีดรุ่น Nice Guy นะครับ อัปเดต น่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า หรือว่ายังไงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น twenty anniversary ด้วยนะครับ ครบรอบ ยี่สิบ ปี ซึ่งเมื่อไม่มานานมาเนี่ยนะครับ ผมไปดูอยู่ในกลุ่ม เค อาร์ เอ็ม กับในเพจ เค อาร์ เอ็ม ซึ่งเขาก็จะมีมีดรุ่นนี้ display อยู่ในโพสต์นะครับ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะซื้อไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันไม่มีขายไปแล้วนะครับ หน้าตาเขาก็จะดูเป็นมีด Fix blade หรือว่ามีดใบอยู่กับที่พับไม่ได้นะครับ โดยลักษณะทางกายภาพก็จะเป็นมีดขนาดกลาง ใบอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วนิดๆนะครับ ประมาณ สี่ นิ้วหน่อยๆ แล้วก็ชื่อของรุ่นคือ Nice Guy เนี่ย ผู้ชายแสนดีเนี่ยครับ ก็คิดว่าน่าจะออกแบบมาให้มีดดูไม่คุกคาม ดูไม่เป็นอาวุธจนเกินไปนะครับ แต่ก็ยังเป็นมีดที่พกพาใช้งานในชีวิตประจำวันรวมถึงใช้งานอื่นๆได้นะครับ นอกจากจะเป็น EDC แล้ว ส่วนตัวผมเองผมก็ชอบมีดรุ่นนี้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสซื้อสักที เพราะว่าหมดสต็อกทุกทีต้องรอผลิตนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้เป็นเจ้าของมีดรุ่นนี้อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ซื้อเล่มเดียวแน่ๆ จะซื้อซ้ำๆหลายเล่มเลย เพราะว่าผมตั้งใจจะซื้อมีดรุ่นนี้ให้เพื่อนสนิทผมใช้ด้วยนะครับ ตัวมีดก็มาเป็นมีดขนาดกลางๆอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับ โดยสเปคคร่าวๆแล้วกันนะ ส่วนน้ำหนักสเปคจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้ใต้คลิปนะครับ ใน description และ pin comment ลิงก์สั่งซื้อรายละเอียดแล้วก็อะไรก็ตามนะครับ มีดบางรุ่นของ เค อาร์ เอ็ม อาจจะเลิกผลิตไปแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดคร่าวๆดู ความยาวโดยประมาณนะครับของเล่มนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ก็ประมาณ แปดจุดสอง ถึง แปดจุดสาม นิ้วนะครับ โดยประมาณ ด้ามอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ สิบเอ็ด เซนนะครับ ประมาณ สี่จุด สี่จุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ใบเนี่ยถ้าวัดตั้งแต่บริเวณกาดตรงนี้เลยนะครับ ชนเลยเนาะ ก็ประมาณ สี่จุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ประมาณ สิบจุดสอง เซนติเมตรนะครับ ความกว้างใบประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม เซนติเมตร หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ ไม่ถึง หนึ่งจุดห้า นิ้วเนาะ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับ แล้วก็สันใบเนี่ยมีความหนาอยู่เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะประมาณเกือบจะ หก มิลเลยนะ ค่อนข้างหนาเลยนะ ประมาณ ห้า มิลกว่า ห้าจุดแปด ห้าจุดห้า ก็เป็นมีดที่สันหนาอยู่ใช้ได้เลยนะครับ โดยในช่องเนี่ยผมเคยรีวิวเจ้า Nice Guy นะครับ รุ่นก่อนไปแล้ว รุ่นน่าจะปีแบบนานกว่านี้นะครับ แล้วก็มี Nice Guy อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น สอง รูแบบนี้ที่ท้ายแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็น twentieth Anniversary เดาว่าปีที่ เค อาร์ เอ็ม ผลิตนะครับ เจ้ามีดรุ่นนี้มาครบรอบ ยี่สิบ ปีในการก่อตั้งแบรนด์ เค อาร์ เอ็ม นะครับ แล้วก็เลยทำมีดรุ่นนี้ออกมาเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีที่ก่อตั้ง ก็จะมีความแตกต่างกันของดีไซน์กับวัสดุที่เลือกใช้ในมีดรุ่นนี้ในเวอร์ชันนี้ครับ หลักๆก็คือด้ามนะครับที่ผลิตด้วย G สิบเอ็ด นะครับ บางคนบอก G สิบ ก็เป็น G ทั้ง G สิบ G สิบเอ็ด นั่นแหละนะครับ คือมันจะเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มีการใส่หรือว่าเสริมใยวัสดุสังเคราะห์เข้าไปข้างใน แล้วก็ใช้ Epoxy Acrylic Resin เนี่ยหล่อขึ้นมาให้เกิดเป็นเนื้อวัสดุที่มีความแน่นแล้วก็เหนียวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสี natural ก็คือเป็นสีที่ไม่ได้ทำสีอะไรเลย ไม่ได้ย้อมสีนะครับ ผิวของเขาก็จะเป็นลายเล็กๆๆถ้าลองซูมดูดีๆ จะเห็นว่าเหมือนจะมีลายริ้วรอยอยู่ข้างในนะครับ แต่ถ้าลองสัมผัสดูจะไม่รู้สึกถึงความสากกระด้างอะไรเลย ส่วนของโบลยึดก็จะเป็นโบลโลหะสแตนเลสนะครับ ยึดไว้ด้วยกันทั้งหมด สอง จุดบริเวณด้านหน้าตรงกลางนะครับ ส่วนท้ายก็จะเป็นโบลแบบทะลุนะครับทำหน้าที่เป็น lanyard hole สองรูตรงท้าย แล้วก็ตรงด้านหน้าก็จะมีเป็น brass หรือ copper นะครับ อีกชั้นหนึ่งเพื่อทำให้บริเวณตรงด้านหน้ามันแน่นขึ้นกว่าบริเวณตรงกลางนะครับ ก็เป็น accent ด้วยสวยงามด้วยนะครับ ส่วนของสันมีดนะครับก็จะมีความเหลี่ยม แต่ก็ไม่ใช่ ninety degree นะครับ มีการลบความคมมาแล้ว แล้วก็เก็บตัวด้ามมาอย่างดีเลย ส่วนโลหะผลิตใบมีดของเวอร์ชันนี้ก็เป็น Bohler K หนึ่ง หนึ่ง นะครับ K หนึ่งหนึ่งศูนย์ ซึ่งก็จะเป็นวัสดุ Cold Working Tool Steel ที่ KRM ถนัด แล้วก็นิยมนำมานำผลิต มีดของ KRM Performance เองนะครับ ซึ่งคุณสมบัติเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ผลิตโดยบริษัท Bohler Uddeholm ของออสเตรียและสวีเดนนะครับ ซึ่งก็เด่นในเรื่องของการต้านทานการเสียดสีที่สูงมากนะครับ ทนการเสียดสีคมนานนะครับ แล้วก็จะมีความยืดหยุ่นความเหนียวความแข็งในปริมาณหรือว่าในระดับที่เหมาะสมมากๆ ประกอบกับเทคโนโลยีการผลิตนะครับของ KRM เอง ซึ่ง KRM เขาก็จะมีความถนัดในการทำ heat treatment แล้วก็ทำ cryogenic นะครับ ซึ่งก็ทำให้ตัวของชั้นโครเมียมที่มีอยู่ในเนื้อวัสดุเนี่ยมันมีการกระจายแล้วก็แพร่อยู่ในผิวทั่วนะครับทำให้การกัดกร่อนหรือว่าการเกิดสนิมเนี่ยทำได้ช้าลงนะครับ ขึ้นสนิมช้าเป็นสนิมยากขึ้น แล้วก็ทนสนิมขึ้นด้วยด้วย แต่มีดก็ไม่ใช่ stainless steel เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสนิมได้ก็ต้องการการดูแล สักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนผิวมีดเล่มนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าใน ยี่สิบ ปี anniversary เนี่ยเขาจะมีที่เป็นใบ Stone Wash หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่เห็นก็ตัวนี้ก็เป็นใบ Life Color นะครับ ซึ่งก็เป็น ผิวสีดำๆน้ำตาลเทาๆนะกระจายอยู่ ซึ่งแต่ละเล่มเนี่ยจะมีลายขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ มันอาจจะมีมากมีน้อยอาจจะด่างอาจจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเล่มนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลอมเทานะครับ กระจายทั่วเลยจนถึง ทั้งใบเลยนะครับ ก็ดูว่าเป็นใบที่ค่อนข้าง เกลี้ยงๆดีดูคลีนดีนะครับ การทำผิวอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นตามปกติของมันในขั้นตอนการผลิต heat treatment นะครับ แต่ว่า บางเล่มที่มันไม่สวยเขาก็จะขัดทิ้งทำ stone wash แต่เล่มที่สวยหรือว่าเล่มที่สม่ำเสมอ ก็จะเก็บไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นอกจากจะลดแสงสะท้อนนะครับที่ข้างใบมีดแล้วเนี่ยยังช่วยป้องกันการกัดกร่อนและการเกิดสนิมนะครับชะลอได้ด้วย แล้วก็เพิ่มความดุดันให้กับใบมีดด้วยนะครับ ทรงใบมีดเล่มนี้เป็นทรง drop point นะครับแน่นอน บางคนบอกเอ้ยมันไม่ใช่ drop มันเป็นคลิปมันเป็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดู สันมีดเดี๋ยวผมจะลองวางอย่างนี้ดูนะครับ จะเห็นว่า ตัวปลายมีดมันจะมีความต่ำกว่าตัวกลางมีดนะครับ ก็ทำให้ปลาย drop ลงนะครับ ก็เป็น drop point ซึ่งเป็นเจตนาของ KRM อยู่แล้วนะครับ ซึ่งออกแบบรุ่นนี้มาให้ใช้งานเป็น everyday carry นะครับ หรือว่าเป็นมีดใช้งาน utility ทั่วๆไป ชื่อรุ่นก็เลยเป็น Nice Guy นะ ผู้ชายแสนดีคือชักมีดออกมาเนี่ยไม่ได้ดูเป็นอาวุธมากจนเกินไปนะครับ ส่วนสันก็จะมีความหนาตลอดเลยนะครับ มาเรียวเอาแค่ตรงปลายนิดเดียวนะครับ ซึ่งก็ทำให้มีดเล่มนี้มีความแข็งแรงประกอบกับสันที่หนามากๆด้วยนะครับ ด้านข้างใบตรงนี้จะมี marking KRM Performance อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี twentieth Anniversary ครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับของการก่อตั้งแล้วก็ผลิตนะครับ ส่วน grinding หรือว่าสันฐานของมีดของเวอร์ชัน Nice Guy ตัวนี้ก็จะเป็น High Hollow Grind นะครับ Hollow Grind ก็จะมีความเฉียบ ความคมนะครับจัดๆ แต่ว่าส่วนที่มันสูงนะครับ ก็ทำให้มันสไลด์ผ่านได้ดี แล้วก็มีความหนาของสันทำให้ความแข็งแรงของตัวใบมีดก็มีมากด้วยนะครับ มากกว่า Hollow Grind ธรรมดาที่บานอย่างเดียว ซึ่งก็เป็นมีดที่ใช้หั่นเฉือนปอกเหลาอะไรเงี้ยได้สะดวกด้วย บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกันกับตัวการ์ดจะมีรูซึ่งออกแบบมานะครับสำหรับร้อยเชือกหรือว่าร้อยสายรัดในกรณีที่ต้องการใช้มีดเป็นอุปกรณ์ยื่นออกไปเพื่อยังชีพอย่างเช่น เอากิ่งไม้มาทาบนะครับ แล้วเอาเถาวัลย์พันก็ร้อยด้านหน้าแล้วพันมาถึงด้านล่าง หรือว่าจะเป็นท่อเหล็กนะครับ ใช้สายไฟรัดใช้ลวดรัดอะไรแบบนี้ก็เป็น spear เป็นหอกอะไรประมาณนี้ได้ แล้วก็มีดเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นมีดที่จับถนัดมากเล่มหนึ่งนะครับ เพียงแต่ใส่ถุงมือยางอย่างนี้ แล้วรีวิวเนี่ยลื่นมากนะครับ เพราะว่าตัว G สิบเอ็ด หรือว่า G สิบ เนี่ยมันไม่มี traction อะไรเลย มันลื่นมากนะครับ ถ้าเป็นไม้ก็อาจจะฝืดกว่านี้ หรือว่าจะเป็นไมคาต้าก็จะฝืดกว่านี้นะครับ จับเรารู้สึกแบบลื่นๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ส่วนของด้านล่างก็จะมี finger guard ใหญ่นะครับ แล้วก็ท้ายตรงนี้ก็จะมีความโค้งมนนะครับ จะสังเกตว่ามันจะโค้งขึ้นแล้วท้ายก็จะแบนๆ ซึ่งออกแบบมาให้สามารถจะจับ reverse นะครับ ในกรณีที่ต้องการใช้เป็นอุปกรณ์ในการเจาะนะครับ หรือใช้งานอะไรที่แบบแรงใช้แรงเพิ่มขึ้นนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วผมถือว่าเป็นมีดที่ค่อนข้างที่ดู clean design ดีนะครับ ดูแบบเป็นมีดที่ดูแบบไม่ได้ดูเป็นอาวุธ ไม่ได้ดูเป็น tactical หรือว่าไม่ได้ดูแบบคุกคามมากนักนะ เป็นมีดที่สวยมากเล่มหนึ่ง ทั้งด้ามที่เป็นด้าม G สิบเอ็ด Natural แบบนี้ หรือว่า G สิบ นะครับ แล้วก็ใบที่เป็น Life Color ที่ดูเรียบๆแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมผมชอบมีดเล่มนี้มากเลยนะครับ ถ้าเจ้าของเขาจะปล่อยต่อจะขายผมก็ยินดีจะซื้อนะ แต่พี่เขาคงไม่ขายนะครับ คงแบบเก็บสะสมอะไรเหมือนกันก็เข้าใจอยู่นะครับเขาเป็นมีดที่หาไม่ได้แล้วนะครับ ครบรอบ ยี่สิบ ปีก็คือทำครั้งเดียว ครบรอบกี่ปีถึงจะทำออกมาอีกผมก็ไม่รู้แล้วเป็นรุ่นอะไรอีก Exclusive ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ชอบดีไซน์แล้วจริงๆก็ชอบ Nice Guy อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นมีดที่น่าน่าใช้นะครับ น่าสะสมแล้วส่วนตัวผมก็คิดว่าจะซื้อไว้หลาย ๆ เล่มเลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ คุณเจ้าของมีดนะครับ คุณ ซี พี นะครับ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามาชมรีวิวมีด คอมเมนต์กันอย่างสุภาพ แล้วเจอกันใหม่episode หน้า ดูรีวิว KRM ย้อนหลังใน playlist KRM หรือว่า Sharp นะครับ แล้วเจอกันครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมจะเทียบให้ดูกับ Nice Guy รุ่นก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นรุ่นปีอะไรไม่ทราบนะครับ ผมซื้อมือสองมา อันนี้ก็จะมีความต่างกันประมาณหนึ่ง เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี Nice Guy มาให้รีวิวอีกเล่มหนึ่งก็เป็นเวอร์ชันนี้แหละ แต่ว่าเป็น variant ที่เป็นด้ามไม้นะครับอ่ะผมจะลองเทียบให้ดูเนาะ ตัวเก่านะครับอันนี้ตัวก่อนอันนี้ตัวใหม่เนาะ ก็จะมี finger choil ที่ต่างกันนะครับ ลักษณะ finger choil ของ รุ่นเก่าชอยเขาจะเป็น เฉียงแบบนี้นะครับแล้วกว้างแต่รุ่นใหม่จะชอยโค้งมนกว่านะครับ แล้วก็รุ่นใหม่จะมีรูตรงด้านหน้าด้วยเป็นกาดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีชอยเล็กๆตรงนี้ทั้งคู่แต่ว่าชอยรุ่นเก่ามันจะใหญ่ ส่วนใบเนี่ยรุ่นเก่านะครับก็หนา ไม่ต่างจากรุ่นใหม่เลยนะครับแต่ว่าทรงของใบจะไม่เหมือนกันนะครับจากด้านบนเนาะดูสันนะครับ จะต่างกันตรงที่รุ่นเก่าเนี่ยจะแหลมแค่ตรงปลายนิดเดียวนะครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยจะเรียวไปตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะครับเริ่มเรียวแล้วนะครับปลายรุ่นใหม่ก็จะแหลมกว่ารุ่นเก่าก็จะดูแบบป้านๆกว่าหน่อยแต่ความหนาใกล้ๆกันเลย ส่วน grinding เนี่ยรุ่นเก่าก็จะต่ำกว่านะครับรุ่นใหม่จะสูงกว่า แล้วก็เรื่องของด้ามนะครับเรื่องของด้ามก็จะคล้ายๆกันแต่ที่แน่ๆเลยคือรุ่นเก่าเนี่ยด้ามอ้วนกว่านะครับหนากว่าจับเรารู้สึกหนาๆเลยนะแต่รุ่นใหม่เขาจะด้าม slim slim กว่า น่าจะเป็นที่ความหนาของตัวใบตัวเหล็กนะครับเป็น full tang ทั้งคู่แล้วก็รุ่นเก่าก็จะเป็นรูเดียวรุ่นใหม่จะเป็นสองรูนะครับที่ท้าย ตามนี้เลยนะครับสันก็เหมือนกันนี่เป็นมือสองนะ Stone Wash รุ่นปีอะไรจำไม่ได้แล้วนะก็ค่อยไปดูรีวิวย้อนหลังกันถ้ามี pop-up ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.